เออถือว่า คือว่าจะไปเรียนการเรียนหน้า วันที่เท่าไหร่
วันที่สามสิบเอ็ด <coughs> มีนาคมครับ
อ๋อ วันที่สามเอ็ดมีนาคม
ครับ
ไป มีอะไรบ้างเกี่ยวข้องกับอะไรบ้าง
เดี๋ยววันนี้จะไปประชุมแล้วก็มากราบเรียนครับ
เหรอ
วันนี้ไปไปชุมไปประชุมกับพวกเวียงจันทร์จะนำความมากราบเรียนครับ วันนี้วันนี้ทางทาง
ประชุมประชุม
ทางท่านลบกับพวกผมเนี่ยจะไปประชุมกัน
ประชุมที่ไหน
แล้วประชุมเสร็จเรียบร้อยแล้วมากราบเรียนหลวงตา ให้ทราบรายละเอียด
จะประชุมที่ไหน
ประชุมที่เวียงจันทร์นะครับ
เรียงใจ
ครับ
ไปเรียงใจหรือวันนี้
ครับวันนี้ครับ
วันนี้จะไปเรียนใจเหรอ
ครับ
อ๋อเราก็ไม่ทราบ ไปเรียนใจแบบนี้ คือทางฝ่ายใครว่า มีพระคนมีสังโลกหรือใคร
มีท่านลบแล้วก็มี
เหรอ
ว่ามีพระทางนู้น ก็จะเข้าประชุมด้วยแล้วก็
พระฝ่ายไหน
ฝ่ายฆราวาสทางนู้นด้วย
พระฝ่ายใจ หรือพระอะไร
ยังยังไม่แน่ใจฮะว่าเป็นพระเวียงจันทร์และเป็นพระไทย ไปไปแล้วก็จะทราบครับ
ฮะ
พอจะไปแล้วก็จะทราบครับว่าเป็นพระ ทางฝั่งไหนแน่
อ่า อะไรก็ตามเถอะ เรามีวิ วิแววว่ามีของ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 ขังวัตถุมงคลมันจะอย่ามายุ่งนะ กับเรา มงคลมันแข็ง ตัวมันเองไม่มีมงคลอะไรหาจากภายนอกมาเป็นมงคลฟาดตัวเองให้เป็นมงคลไปไหนจ้าเลยนั่นมงคลอยู่กับตัวเราเลย โอ้ไม่ได้ไปขาดนะ
ครับถ้าเขาเสนอมาบอกบอกยกเลิกไปเลยนะครับวัตถุมงคล
เออ เลิกโดยขาดเลย
ครับครับครับ
ตับเราเรื่องวัตถุนั้นมีที่ขังขังนั้นแข็งยาว่างั้นทันทีเลย เราไม่เห็นสิ่งใดขังยิ่งกว่าธรรมธรรมขึ้นภายในใจนี้ครอบโลกธาตุเห็นอยู่ประจักษ์ในใจสิ่งนั้นมีอะไร มันเสกก็เฉยเข้าใจไหมล่ะ เพราะฉะนั้นถึงปัดทันทีเลยอย่ามายุ่งนะว่า เกาที่ไม่คันหาเกาที่นั่นที่นี่ทะลอกปอกเปิดที่คันไม่เกาสู้หมาขี้เลื้อนไม่ได้ หมาขี้เลื้อนเกาที่ตรงนั้นมันคันตรงนั้นนะไอ้เรานี่เกาโน้นเกานี่ มันสู้หมาขี้เลื้อนไม่ได้อย่ามายุ่งนะว่า ขังอย่างนั้นขังอย่างนี้หาเหตุหาผลหาหลักหาเจตไม่ได้ ธรรมพุทธเจ้าเป็นธรรมมีกฎมีเกณฑ์ มีเหตุมีผลตัวอย่าง จะเอาเรื่องภายนอก งูงูปลาปลามาใส่มา มาทำลายศาสนาไม่เอาเราบอกตรงเลยเรา ถ้าเดินตรงไหนเดินตรงนั้นการที่จะดำเนินสิ่งไหนแล้วพิจารณาเรียบร้อยแล้วพิจารณาเรียบร้อยแล้วเราค่อยก้าวเพราะให้เราจึงไม่ปรึกษาใครง่ายไม่ค่อยปรึกษาที่อยู่อย่างช่วยโลกเราไม่ปรึกษาใคร เราจะพิจารณาของเราเรียบร้อยช่องแคบช่องกว้างจะออกตามการพิจารณาแล้วไม่ผิดนั่น ถ้าทำไปอย่างนั้นนะ ไปสุ่มสี่สุ่มห้าผิดทั้งนั้นแหละ เราอย่างที่ว่าช่วยชาติคราวนี้เหมือนกัน เราไม่ปรึกษาใครเลย ส่วนมาก ผู้ใหญ่ๆอาจจะข้องใจข้องใจ ว่าควรจะปรึกษาปรารภอะไรอะไร เราไม่ปรึกษา นี่จะขัดใจอยู่นะ เราทราบแต่เราไม่พูด จนกว่าว่าเรื่องราวแสดงมาจึงตอบรับกันทันทีเลย แต่ไม่มีก็ต่างคนต่างคิดหัวใจมีทุกคน เขาจะคิดไปยังไง ปล่อยให้คิดไปเราก็คิดตามกำลังของเรา แล้วเราก็ก้าวเดินเพราะเราเป็นผู้นำ ต้องคิดให้ละเอียดละออทุกอย่างความเป็นผู้นำ เราจะคิดแล้วอะไรเราก็ทำไปตามความคิดเฉยๆไม่เอางั้นเนี่ย ทำอะไรสุ่มสี่สุ่มห้าไม่เอาธรรมพระพุทธเจ้าเป็นธรรมที่มีแบบมีฉบับ เราถามว่าเพราะเหตุไรเพราะเหตุนั้นตอบทันทีเลยนั่น คำตอบ ออกมาแล้วตั้งแต่คำถามยังไม่มา มันคิดเรียบร้อยแล้วคือสมบูรณ์แล้วเพราะเหตุไรเพราะเหตุนั้นรับเลย รับเลยอย่างไร เมื่อวานเราไปรู้ไปว่า พระปู่นะ
ครับ
ใช่ไหม เราชอบพระปู่ว่า
ครับ
นานไปทีหนึ่ง ตั้งแต่ท่านอาจารย์คำดีเสียไปแล้ว วัดถ้ำพระปู่รู้สึกจะออกแอบ ไปเตือนท่านเผยมันจะอ่อนแอนักนะเผย บอกกง ที่เราไปเนี่ย ตั้งแต่ครูบาอาจารย์ที่สนิทกันมาคือท่านอาจารย์คำดีท่านพระท่านจริงจังมากนะ ถ้าไม่นอนใจ จนกระทั่งท่านมรณภาพท่านนอนใจเมื่อไหร่ เป็นผู้ใหญ่ท่านไม่ลืมตัว อาจารย์คำดีได้พูดกันอย่าง สนิทสนมจริงๆทุกอย่างเปิดออกสู่กันฟังหมดเลยระหว่างเรากับท่านอาจารย์คำดี ได้ยิน พระเดชเล่าให้ฟัง ส่วนมากก็ท่านเผยละแต่ก่อนท่านสีทนใครต่อใคร ไม่ขึ้นต้นก็ตอนปลายว่างั้น ประชุมกันทีไรไม่ขึ้นต้นก็ต้องตอนปลาย ท่านอาจารย์ต้องมาอยู่ที่นั่นจนได้ว่างั้น พระเหล่านี้ ไปอยู่กับท่านมหาบัวนี่ถูกขนาบ แตกกระเจิงไปหมดเลยแล้วว่างั้นคือท่านไม่ดุ เห็นว่าเราดีดุด้วยเด็ดขาดจริงจังด้วยท่านจึงยกมาว่าพูดเสมอ ท่านฝึกหัดนิสัยท่านได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ นิสัยของท่านท่านฝึกหัดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราไม่เคยฝึกหัดมีแต่เสริม <laughs> มันเสริมในตัวก็แล้วมันเคยชินแล้วมันก็ออกของมันเอง ท่านฝึก แต่ว่าแต่ก่อนนิสัยผมไม่เป็นอย่างนี้นะท่านมหาท่านว่า คือนิสัยท่านสุภาพเรียบร้อยหมดเลยนะ เราก็ดูท่านนาน นี่ดีเวลาคุยกัน สนิทสนมมันเข้าท่านบอกว่า ผมเดิมผมไม่ใช่เป็นนิสัยอย่างนี้นะท่านมหา นิสัยผมผาดโผนโจรทะยานมากกว่า ว่าอะไรไปขัดใจฟาดเข้าป่าป้าเข้าป่าไปหมดท่านว่ากันนะ แล้วก็พอดีไปโดนเอา ที่เขาเอาผ้ามาบังสกุล แล้วก็ ให้ตัดผ้าให้ให้เณรเย็บผ้าสบงถวายท่านว่างั้นนะ อันนี้แหละตัวได้ดัดสันดานผมท่านว่างั้นนะอืม พอ เย็บผ้า เณรเย็บผ้าผิด พอเย็บผ้าผิดแล้วดูแล้วฉีกต่อหน้าเณรเลย นั่นแหละนิสัยท่านเป็นอย่างนั้น ฉีกต่อหน้าท่านเลยท่านไม่เอาแล้วฉีกทิ้งเลย ผ้าใบๆทีนี้พอฉีกแล้วไปดูเห็นเณรนั่งอยู่ข้างต้นเสานู่นห่างๆมัน มันไปนั่งร้องไห้ เณรที่เย็บผ้านั่นละเป็นธรรมกถึกเอกสอนผมว่างั้นนะ เณรนี่สอนผมมา ก็เลยเอาสะดุดใจกึกทันทีเลยมาก็เออนิสัยเรานี่ไม่เป็นมาเพียงวันนี้มันเป็นมานานแสนนานถ้ายิ่งนานกว่านี้อายุพรรษาแก่เข้าไปเท่าไรมันยิ่งจะสั่งสมทิฏฐิมานะ ความวูบวาบอย่างนี้หนักเข้าหนักเข้าไม่เป็นประโยชน์อะไรคิดดูทั้ง ภาษา จีวรเย็บผิดเท่านั้นก็ ไปจับฉีกต่อหน้าต่อตาเณรจนกระทั่งเณรร้องไห้ไม่เสียใจร้องไห้ได้ไงคนเราว่างั้นนะ ตั้งแต่นั้นดัดเลยนะ เพราะท่านจึงไม่ดุท่านว่างั้นนะตั้งแต่นั้นมาดัดหมดเลย ไม่เคยดุเคยด่าใครทั้งนั้นนะเพราะงั้นเวลาท่าน มีการประชุมไม่ขึ้นต้นก็ต้องตอนปลายเอายกเราเข้าไปส่งนั้น <laughs> คือท่านไม่ดู นี่ถ้าไปอยู่กับท่านมหาบัวแล้วพวกนี้แตกกระจัดกระจายไปเลยมันอยู่ไม่ได้แล้วถูกขนาบว่างั้นเพราะท่านไม่ดูแต่ก่อนท่านดูนี่แต่เราไม่ละที่อันนั้นท่านก็เลยเอาเรามาใช้ <laughs> ท่านใจคำดีท่านนิสัยเด็ดเดี่ยวนะ เด็ดเดี่ยว ท่านเลยจะว่ากับเรา ท่านจะพูดต่อหน้าต่อตาผู้ใหญ่นะฆราวาสผู้ใหญ่เขาเวลาไปส่งท่านถึง นั่นท่านไปผ่าตัดต่อมลูกหมาก มาก็ ขึ้นเครื่องบินมา เครื่องบินไปส่งท่านถึงจังหวัดเลยเนี่ย พอลงมาแล้วท่านสั่งคำมา บอกว่าฝากความคิดถึงบุญถึงคุณไปหาท่านมหาบัวด้วยนะว่างั้น ท่านมหาบัวเป็นอาจารย์ของอาตมาว่า พอตอนนั้นก็มาเล่าตามเรื่องเอ้ยทำไมพูดอย่างนี้ล่ะวะ เราเคารพท่าน เต็มหัวใจดีแล้วว่าท่านหักสั่งมาอย่างนั้นท่านว่า แต่ว่าท่าน อาจารย์ท่านมหาบัวเป็นอาจารย์ของอาตมานะท่านว่า ท่านไปถือตัว ถ้าหากพูดตามเรื่องธรรมแล้วจริงยอมรับ พอเวลาขัดข้องอะไร ท่านไป ท่านเล่าให้ฟังจนกระทั่ง โอ้มาเร็วนะท่านว่า เราไม่ลืมนะ คือตอนเช้าตีสี่ท่านลงมาเดินจงกรม จิตตอนนั้นจิตท่านกำลังหมุนนะ ไปติดปัญหา ขวางหัวอกเลย เอ๊ะทำอะไร มันเหมือนหอกเหมือนเหลาติดปัญหาแก้ไม่ตก ระลึกไม่ระลึกถึงใครได้เลยระลึกถึงแต่ท่านมหาองค์เดียวท่านว่าอย่างนี้นะ มีท่านหาเท่านั้นจะแก้ได้ออกจากที่ทางโยกมเข้าไป จุดธูปจุดเทียน กราบพระแท่นพระอยู่ข้างล่างเสร็จเรียบร้อยแล้วท่านท่านไม่ได้พูดว่าธรรมดานะท่านว่าขออาราธนาดุนะ จะจุดธูปจุดอะไรเรียบร้อยแล้ว ขออาราธนาท่านมหาบัวมาโปรดโดยด่วนท่านว่า แล้วก็บันดลบันดาลอะไรก็ไม่รู้นะไอ้เราก็ดีแล้วก็ปะเขปะขาบ้าไปว่านั่นอยู่แหละ โอ้ยมาเร็วอยู่นะวะเร็วอะไรวะอะไรแล้วมันจะได้พูดกันนะเวลาท่านเล่าให้ฟังท่านเล่าเรื่องอย่างนี้ละท่านติดปัญหามันขวางมาเรายอมรับปัญหานี้นะ ถ้าลงติดแล้วแก้ไม่ตกนี่เหมือนหอกเหมือนเหลา เพราะปัญหานี่เป็นปัญหาธรรมะอัตโนมัติ ความเพียรอัตโนมัติถึงขั้นนี้แล้วมันจะหมุนของมันตลอด ถ้าติดตรงไหนซัดกันตรงนั้น เรียกว่าเราไม่ตายมันตายว่างั้นเถอะนะให้ถอยกันไม่ถอยท่านมาติดปัญหานี้แหละ อย่าเลยเข้าไปจุดถูกท่านเล่าให้ฟังเองนะท่านไม่ผิดไม่บังแล้วกับเรา ขออาราธนาว่าท่านมหาบัวมาโปรดโดยด่วนเลย พอดี วันนั้นเราก็ไปจริงเราก็ไม่เคยไปวัดถ้ำกองเปลือยนั่นไปครั้งแรกนั่นแหละ ไปหนแรกไป โอ้มาเร็วอยู่นะเราว่า เร็วอะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะได้พูดกัน ท่านจึงเล่าให้ฟัง ถึงเรื่องอะไร ที่นี่ก็เป็นจริงๆนะ ถ้ากันเล่าเรื่องปัญหาท่านพิจารณาเข้าไปไปติดปัญหาตรงนั้นแล้วนะ โอ้ นั่งกันอยู่สองต่อสองปิดประตูไม่ให้ใครเข้าไปนะ นิสัยท่านกับเราโกงกันเวลาจะพูดธรรมะสำหรับสำคัญอย่างนี้ไม่ให้ใครเข้าไปเลยแล้ว เป็นอย่างนั้นมาเราเป็นอย่างนั้นท่านก็เป็นแบบเดียวกันปิดประตูหมดเลย เข้าไปคุยกันสองต่อสอง ทีนี้พอ ไปถึงตอนที่ท่านติดปัญหา ท่านแก้ปัญหาไม่ตกกำลังเป็นหอกเป็นหลาวทิ่มแทงเวลาหัวอกจะแตกกันว่ากันนะ ก็กันเล่าให้ฟังเล่าไปเล่าไปเล่าไป พอเราจบลงเราก็แก้ท่านถวายปัญหาตอบปัญหาถวายท่านแล้วท่านล้อโก้เลยนะเออขึ้นทันทีเลยนะเงียบเงียบนะอยู่ แสดงว่าถึงใจเต็มที่มา ล้อโก้ขึ้นเลยนะสองคนในห้องเท่านั้นนะเออเอาละจะได้เปิดทางแล้วเข้าได้แล้วที่นี่ท่านว่าเปิดแล้วทางเปิดแล้วประตูเปิดแล้วท่านว่าเข้าได้แล้วเข้าได้แล้วขึ้นเลยทันทีนะก็เป็นอย่างนั้นแหละนี่แหละปัญหาทางใจ พอท่านเล่าขึ้นปั๊บปั๊บปั๊บพอฟังแล้วขัดข้องตรงไหนแก้ปั๊บมันก็ทะลุเลยอย่างนั้นแหละ อันผิวนั่นก็กลายเป็นพระธาตุแล้วนะ ตอนตอนที่ท่าน สำเร็จนี่ เป็นตอนท่านหูหนวกแล้วไปก็กลับเรียนที่นี่มีคนไปด้วย เราไม่อยากให้ใครฟังด้วยเพราะธรรมะนั้นเป็นปัญหาเป็นธรรมะสำคัญเราจะกราบเรียนท่านก่อน เราก็หูดี ท่านหูหนวก ต้องพูดเสียงดังเสียงดังก็ได้ยินทั่วหมดแล้วก็เลยเขียนหนังสือน้อยไปฝ่าเท่าฝ่ามือ เขียนหนังสือถามปัญหาท่านท่านจับหนังสือแล้วท่านยก จบก่อนแล้วท่านอ่านด้วยความยิ้มแย้มเสร็จแล้วท่านก็ปุ๊บแก้ตอบปัญหาข้างหลัง ว่าพออะไรยังอีก แล้วก็ถามก็ไปอีก พอถามปัญหา เสร็จสองข้อจากนั้นเลยไม่ถามไปอีกเลยท่านผ่านได้แล้ว ท่านผ่านบันแก่ ท่านทราบไม่ได้นอนใจ ท่านพูดอย่างเปิดเผยนะท่านจะขบีท่านไม่ปิดไม่บังไม่สงวนศักดิ์ศรีอะไรของท่านละ บอกว่าท่านมหาบัวได้เป็นอาจารย์ของอาตมาว่ากันเลยนะ บอกว่าท่านมหาบัวเป็นอาจารย์ของอาตมา ไม่ปิดไม่บังแล้วว่าเลย ท่านใจที่ใสใจเด็ดท่านใจกับดีใจเด็ด มีอะไรไหม ไม่มีอะไรไหม พวกเรามีอะไรไหม ไม่มีต่อไปให้พรแล้วไปเลย เราก็มีธุระของเรา
หลวงพ่อเจ้าขา คุณมงคลไวยฉายาฝากน้ำผึ้งมากราบถวายเจ้าค่ะ
ฮะ
มงคลไวยฉายาค่ะ
ก็ได้
ฝากน้ำผึ้งมาถวายเจ้าค่ะ
อ๋อ เออ
บูชาธรรมครับ
ฮะ
อุดรทวีพันห้าร้อยดอนคุ้มแก้วห้าร้อยหัวหน้ากองห้าร้อยครับบูชาธรรม
ไหน เออ เออ
นี่ก็
ไม่มีอะไร
เหมือนกันบูชาธรรมเหมือนกันบุญศรี บุญยะเสถียรวงห้าร้อย
ฮะ
กีรกิจคูณศูนย์
บอกแม่ขี่เรามาจากห้วยทรายเลยกี่คน มาจากห้วยทรายกี่คน
มาจากไหน มาจากห้วยทรายเปล่า ใช่ครับห้วยทรายครับมามากี่คน
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดครับ
เจ็ด
สิบเจ็ด
เนี่ย เนี่ยบอกเยี่ยมไปนี่บอกว่าเยี่ยมไปนี่ บอกว่าเยี่ยมเยี่ยม
อ๋อเยี่ยม
ไอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เรียก
บอกว่าเยี่ยม
เรียกเยี่ยมที่ไหน
ไปวิ่งผิดทางไม่ใช่เลย มันอยู่ก็ไม่มีอ่ะไม่ต้องละวิ่งละ ช้าช้า
ไม่ใช่ก็ไปจำพรรษาสักสี่ปีนะจำพรรษาเนี่ยมีแล้วมหาภูบาลแต่เป็นเนรด้วย ที่ไล่นาทีแก้วลงภูเขาล่อไข่ลงอยู่ อยู่ด้วย อ่าสิบเจ็ดคนเลย
สิบเจ็ดครับ
บอก เยี่ยมไปดีกว่า แต่วันธรรมดานี่ก็ไปตามโรงพยาบาลต่างๆวันนี้ไปโรงจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ วันนี้ไปโรงนี้วันนั้นไปโรงนั้นโรงนั้น ทุกวัน เอาของไปส่งโรงพยาบาลแล้วก็มอบปัจจัยให้โรง ละสองสองหมื่นสองหมื่นสองหมื่น
เรารอสักครู่เจ้าค่ะ เยี่ยมเข้าห้องน้ำเจ้าค่ะ
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาครับ
เยี่ยมเขาเข้าห้องน้ำเจ้าค่ะ
นี่ แม่ชีแย่งนี่นี่นี่ มาอยู่นี่ตอนนั้นผู้เฒ่าแม่แก้วก็อยู่ที่นี่ แม่ชีแย่นี่ ว่าอยู่ที่นี่ ที่นี่เขาเอากล้วยไปให้ กล้วยเข่งหนึ่งนะ เออ กล้วยสุกเข่งหนึ่ง เอาว่า <coughs> แล้วทำไงล่ะกล้วยนี่ล่ะจะเก็บไว้ที่ไหน เก็บไว้ไม่ดีหมากินนะว่างั้นนะ แม่ชีคนนี้แหละ ยอดนักปราชญ์เนี่ย แกก็พูดปั๊บเอาเข่งนี่นะ ไปซ่อนไว้ในป่า ไปซ่อนหมาเอาเข่งกล้วยสุกนี่ ไปซ่อนไว้ในป่านั่นแหละ หมามันไม่มีปัญญา มันไม่ฉลาดนี่ฉลาดมากเอาไปซ่อนหมาไว้ที่ในป่า มันเคยมีไว้ ไปวางไว้ในดินนะไป เอาเข่งกล้วยไปไว้ในป่าไปซ่อนหมาเนี่ย แล้วพอดีเราเข้าไป ไปได้ยินนั่นก็ใส่เปี้ยวเลยไปดี <laughs> มันหมดจริงๆนะความคิดสิ้นท่าจริงนะ กล้วยทั้งเข่งเอาไปซ่อนในป่าไปซ่อนหมามันเคยมีไหม ถ้าเอายกขึ้นไว้ที่ไหนพ้นปากหมาก็เป็นอันหนึ่งไว้ที่ไหนก็ไว้เถอะใช่ไหมแล้วถ้าอย่างนั้น พ้นปากหมาอันนี้ไปซ่อนในป่า ในป่าปัญญาฉลาดมากนั่นนี่ เราไม่ลืมนะมันจะเทือนใจมากเพราะฉะนั้นมาถึงจี้อยู่เรื่อยละ เอากล้วยใส่เข่ง สุกๆเต็มแล้วไปซ่อนไว้ในป่าไปซ่อนหมาว่ะ โอ้ ก็ก็ ห้วยใจเนี่ยทางผ่านไปมุกดาหารทางทางนี้ไม่มีนะ ภูเขาอยู่ทางนู้น วัดอยู่ตีนภูเขาอยู่ทางนู้น ทางผ่านได้ เราเวลาจะประชุมเราก็ลงจากภูเขาตอนกลางคืน เราลงจุดไฟแล้วก็ไป ไปประชุม แล้วก็ขึ้นมาภูเขา เวลานี้เขาทำถนนกว้างขวางมากแล้ว จาก จากสี่แยกสมเด็จเรา ทะลุถึงมุกดาหารทางกว้างมาก แล้วเลยเปิดโลก เป็นคนแล้วแล้วฝั่งไปเลย วัดป่า กับภูเขา ไม่เป็นทาง หาความสงบไม่ได้ละ
วันนี้ท่านมาแล้ว
เออเออเออไปไกลให้คนละพันละพันก็คือกี่คนสิบเจ็ดคนนะ
สิบเจ็ดครับ
เออไปไปจับปัจจัยให้คนละพันละพัน สิบเจ็ดคน อืมผู้ใหญ่อยู่ในกายเลยนะช่วงนี้ เจ้าคุณพระพัวก็ไปว่าทอดกฐินใช่แล้ว
เจ้าค่ะ
คงทราบแล้วว่านะ
ทรงทราบแล้วเจ้าค่ะ
เออ
ท่านดีใจ
นะ
ท่านดีใจ
เออจะไปทอดกฐินไม่ใช่
แอ๋วบอกท่านยิ้มทั้งวัน
ฮะ
พี่แอ๋วบอกท่านยิ้มทั้งวัน ยิ้มทั้งวันน่ะ หลวงปู่ท่านยิ้มทั้งวัน
หาเรื่องบ้ามาพูด
แอ๋วบอก พี่แอ๋วท่าน
ถ้าหลวงปู่ท่านอื่นเข้ามา เราเป็นบ้าทั้งวันไม่บ้าเลยเลยเออ พระคอเป็นวัดใหญ่ พระ เณรนะส่วนมากเณรมากนะ คือท่านเจ้าคุณนี้ท่านท่านรักเณร เณรจึงมากกว่าพระ มามาเป็นประจำนะ ท่านสุภาพนะท่านเจ้าคุณ เนี่ยเราสำเร็จเนี่ย ท่านเป็นพระสุภาพมาดั้งเดิม เราเป็นพระวู่วาม มีแต่เราโจมตีท่าน ท่านท่านเยี่ยมมาตลอดนะ เคยว่ามีแต่เราโจมตีท่าน อย่างเมย์เห็นไหมล่ะในวัดโพทั่ว นั่นเราเป็นคนฝ่ายโจมตี ใครมาพูดอะไรล้มไปตามเขาใครมาพูดอะไรล้มตามเขาเลย เลยขึ้นไม่ได้ มันโมโห พอได้ยินคำไหนมันฟังไม่ได้ ก็ว่าวงราชการผู้ใหญ่ๆเลย มาคัดมาค้านอะไรก็ล้มตามเขาเอาเดี๋ยวล้มตามคณะนั้นเราล้มตามคณะนี้เราที่ฟังอยู่ข้างนอกมีเราลั่นทำอย่างนั้นนะเอาทำเราจะช่วยเราว่า ขาดเราแล้วเราได้พูดคำนั้นแล้วขาดไปแล้วเรา ให้มาเตะให้ล้มนะเตะมาล้มนี่เข้าไปก็เตะท่านเจ้าคุณ มันเป็นยังไงมันซัดเอาใหญ่เลย ฝ่ายเป็นฝ่ายนิ่งเราเป็นฝ่าย ฝ่ายโจมตีได้สุดท้ายก็เราขึ้นมา เงินเนี่ยเราเป็นคนหาเงินให้นะขึ้นหมดเลย เขาอ้างอย่างนั้นอ้างอย่างนี้เวลามาตอบฟาดซะอธิบดีศาลหน้าซีดไปเลยกับเรา เพราะไปที่ไหนจะเคยขู่พระว่า ประชุมพระทีไรแม้แต่สมเด็จวัด พระศรีวาชาติท่านก็รักท่านสุภาพ เรียบร้อยให้รีบเป็นถือว่าเป็นหัวหน้าศาลเลยสิว่าอะไรขู่พระขู่เนี่ย พอดี เข้าประชุมเลยว่าแต่ก่อนเราไม่ได้เข้า เราได้เข้าประชุมเนี่ย พระก็เคยโจมตีพระก็ซัดพระอย่างนี้ ไอ้บ้าตัวนี้มันอยู่ในนั่นที่ <laughs> ใส่เปี้ยงทันทีแล้วหนาหน้าหงายไปเลยหน้าซีดไปเลย นั่น อย่างนั้นเวลาตอบ ธรรมะป่าตอบไม่เหมือนใครนะ คนคนเดียวรักษาศาสนาไม่ได้ รีบขีดตรงนั้นจะคูณตรงนั้นเอาเราจะนำว่าอย่างนี้เลยซัดขึ้นเลยนะอย่างนั้น เขาโจมตีเขาจะไม่ให้ขึ้นเข้าใจไหมล่ะเรารู้อุบายวิธีการเขาหมดแล้วเพราะฉะนั้นจึงเปิดออกทีเดียวใจตูมเลยหงายไปหมดเลยนั่น เขาเก็บไปเรียบร้อยแล้ว มีก็ขึ้นห้าแสน ในวัดโพห้าแสน บ้านแพรหกแสนเราทำไม่ให้นะ บ้านแพรหกแสนวัดโพ ห้าแสนเราเป็นคนหาเงินให้ เสร็จเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับ
หืม
เรียบร้อยแล้วครับ
ไหนแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับ
เยี่ยมเยี่ยม เยี่ยม
เรียบร้อยแล้วครับให้ให้แม่ชีซ่อนกล้วยเอาไปแล้วครับ
คนละคนละไปแล้วครับ
ครับครับ
เออเอาละเรียบร้อยอ่ะ ลืมลืม พอละให้พอ อิทิตังปฏิตังตุมหาคิปเมวะสมิจโต สัพเพหุเรตุสังกปา จันโทปนะระโสยถามิโชติ ระโสยถาสัพพิติโยวิวัฏฏานตุสัพพโรโค วิรัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนสีลิสวิจัง พุทธาปจายโยสัตตารโอธรรมาวัฏานติ อายุวโนสุขังภาลัง อืมพอละไปเรื่องละไปเรื่องเรื่อง